สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเอากระเป๋ารูปพระอาทิตย์นะคะ หรือว่าดาวก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็แล้วก็มาสอนเอาแว่นตาแล้วก็หมวกสุดเท่นะคะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเอ่มกดไปที่ตะกร้าตรงใกล้ๆกระเป๋าค่ะ กดเข้าไป แล้วก็รอมันโหลดสักแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เน็ตกากค่ะทุกคน รอมันโหลดสักแป๊บนึงนะคะ ก็เดี๋ยวก็แบบอืมรอไปก่อน ทุกคนรอไปก่อนนะคะ หวังว่าจะรอกันได้ หวังว่าจะรอกันได้ ลิงก์แมพอยู่ใต้คลิปนะคะ รอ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 โอ้ยค้างค้างมากๆ ขออภัยที่ค้างนะคะ โอเค ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็พอดีเน็ตกากนะคะ อืม ใช่ละเน็ตกาก อ่า แล้วก็ ยังไม่เสร็จนะ อืมกลับไปต่อเสร็จกันเลยค่ะ ทุกคนคะเราเจอวิธีใหม่ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปเก็บ ไม่ต้องไปรอตรงนั้นก็ได้นะคะ สามารถเก็บหินตรงนี้ไหมคะพระอาทิตย์ศูนย์เต็มหกสิบต้องเก็บพระอาทิตย์ให้เต็มหกสิบค่ะ แต่ว่ามันง่ายกว่านั้น ไม่ง่ายค่ะ สิ่งที่เราบอกว่าง่ายก็คือ กดตรงนี้ กดตรงกลางก็คือกระเป๋านะดาวหรือพระอาทิตย์ไม่รู้ ถ้าเราไปเก็บหกสิบอันมันก็จะนี้นานกันไป ว้าว ดูสิ ดูสิ ขึ้นมา สามอันอาจจะค้างๆนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยค่ะ อุ๊ย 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 ค้าง ค้าง ค้างมากเลย ไปดูของกันจ้า โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเอ่มอวตารของเราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า accessory ค่ะ กดเข้าไป เออ แต่ว่าเราจะดูจากข้างหลังก่อนนะคะ เออทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมนี่หมวกอยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าเราจะกดคำว่า bag ก่อนนั่นก็คือกระเป๋าเองนะคะ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็นี่แล้วก็จะได้กระเป๋าน้องพระอาทิตย์ หรือว่าดาว นั่นแหละ น่ารักมาก แล้วก็ต่อไปกดคำว่า face นะคะ ก็คือใบหน้านั่นเอง เราก็จะได้แว่นตาสีทองทองมา แต่มันเล็กมากๆเลย แต่ว่ามันน่ารักมากเลย ต่อไปก็คือ head นะคะ ก็มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ว้าว สวยมากๆเลย เท่มากๆค่ะ โอเคค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปที่ไหนก็ได้ Facebook Messenger อะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปลองทำตามนะ